สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องยายนาพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าครัวเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดแจ่วบองไว้กินโดนเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมเด้อพี่น้อง นี่ปลาร้าสับ กระเทียม บักขามเปียกเนาะ ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมพี่น้อง อันนี้คือสิ่งที่ต้องเตรียมเนาะสำหรับสิเฮ็ดปลาร้าสับเนาะพี่น้อง แล้วเราก็สิมาเอาเครื่องมันน่ะรวน รวนแล้วจั่งค่อยเอาไปตำเนาะพี่น้อง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือสูตรปลาร้าบองที่เก็บไว้กินโดนได้เนาะพี่น้อง เก็บไว้กินโดนได้เนาะ เก็บได้หลายเดือนพี่น้อง พี่น้องสิเอาสูตรไปปรับปรุงขายก็ได้เฮ็ดขายก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสูตรกินโดนเนาะ อันดับแรกเราก็เอากระเทียมไปตำก่อนเนาะพี่น้อง ตำแล้วก็เอามาลวนพอหอมเนาะพี่น้อง เอามาลวนให้มันสุกพอหอม แล้วเราค่อยเอาไปผสม แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดคือกัน ตำคือกันพี่น้อง ตำแล้วก็เอามาลวนพอหอมคือกัน บ่ต้องลวนโดนเนาะพี่น้อง ลวนพอหอมๆแล้วก็ค่อยเอาไปตำเนาะ อันนี้คือตำแล้วเนาะพี่น้อง ตำแล้วก็เอาไปลวนแล้ว ตำลวน ลวนให้มันสุกแล้วเนาะ ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็กระเทียมกับหอม อันนี้ปลาร้าก็คือสับไปแล้ว เครื่องปรุงก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง ก็สิมีบักขามเปียก ชูรส แล้วก็พริกป่นเนาะพี่น้อง คือเฮ็ดไว้กินโดน เก็บไว้โดนได้เด้อพี่น้องสูตรนี้ บัดนี้เราก็สิได้เวลามาตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง ก็เอาปลาร้าลงไปก่อนเนาะ แล้วก็เอาเครื่องลงไปเลยพี่น้อง แต่บักขามเปียกนี่ยายนาสิบ่แช่น้ำเนาะพี่น้อง ถ้าแช่น้ำปุ๊บปลาร้ามันสิแหลวเนาะ มันสิแหลวเกินไป เราตำแบบนี้ปลาร้ามันมีน้ำอยู่แล้ว บักขามเดี๋ยวมันก็ละลายเองพี่น้อง เราบ่ต้องแช่บักขามเปียกบ่แช่เด้อพี่น้อง คันบ่ซั้นปลาร้าสิแหลว ปลาร้ามันสิเป็นน้ำเนาะ ตำแบบแห้งเลย ก็ความเผ็ดก็ตามชอบใจเนาะพี่น้อง ชูรสผงนัวมักหลายใส่หลายเด้อพี่น้อง ตามตามชอบเลยเนาะพี่น้อง ปรุงรสตามใจชอบเราเลย ซิมเบิ่ง เราชอบใจรสใดเราค่อยเอารสนั้นเลยพี่น้อง อันนี้คือบ่ต้องตวงวัดเนาะ สูตรนี้บ่ต้องตวงวัดเด้อพี่น้อง ใช้วิธีซิมอย่างเดียวเด้อ เพราะว่าถ้าเราตวงวัดปลาร้ามันเค็มเนาะพี่น้อง มันอาจสิบ่ได้สัดส่วนเท่าเราซิมเนาะ สู้ซิมบ่ได้ เราก็ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน เอาจนได้รสชาติที่เรามักพู้นล่ะพี่น้อง เราจั่งค่อยเซาปรุงเนาะ ก็คลิปนี้ก็ผู้ใดอยากเอาไปตำขายก็ได้เด้อพี่น้อง บ่มีบูดบ่มีเน่าเด้อ เอาไปตำขายก็ได้เนาะ ขายได้พี่น้องปลาร้าน่ะ ซุมื้อนี้ปลาร้าบองขายดีเด้อพี่น้อง คือผู้ใดสินำไปปรับสูตรต่อยอด เพื่อสินำไปขายก็ได้พี่น้อง ก็สำหรับเราก็เฮ็ดไว้กิน ตำเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่กระปุกปิดใส่ตู้เย็น รับรองอยู่ได้โดนหลายเดือนเลยเด้อพี่น้อง สูตรนี้คือได้หลายเดือน ก็สำหรับคลิปนี้ยายนาก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครัวยายนาเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เพื่อสินำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ